ร่างกายมีปัญหา มีปัญหาหรือเปล่าแก
เป็นไงมีปัญหาแบบไหน
พอพบมาแต่ละที มีครบวงจร ครบวงจรน้องดูก็ตัดกันใหญ่ กราบขอบคุณผู้จัดผู้ใจผู้หมอไผ่วันนี้นะ
ใช่แล้ว
อ๋อไอ้ประตูสู่ภาคใต้
กราบขอบคุณอีกครั้งยิ่งชายผู้ฟังขอให้โชคดีไม่เจ็บไม่จนทุกคนจ้า
ออก
นั่นตะลุงทอลากับเพชร
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อันนั้นหนังตะลุงเอาหนังตะลุงเรือแล้วก็เนี่ยครับ
เอามาดูเรือนะครับเข้าเลยครับหนังตะลุงจะได้กลับแล้วนะครับ
ครับ
แต่ท่านจะไม่เข้านะครับรอบรองชนะเลิศที่สอง
ขนาดหนังตะลุง
ให้
คนดูเขาเงียบเลยให้ผมคลึกเพลงมั่ง
ช่วยเรียกไปเร็ว นะครับ
ขึ้นมาแล้ว
ดูที่ว่าจะไหลจะเหลือเฉียบมาดับได้หรือไม่ในเมื่อสองจอกระบวนล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงผายแดงผายแดงเอาด้วยไม่แน่เลยไม่แน่เลยไม่แน่สองจอกระบวนล่องน้ำเงินสองจอกระบวนล่องน้ำเงินนั่นคุณว่าใส่เสื้อสีเหลืองไล่เบียดมาไล่เบียดมาแต่ตอนนี้ขอลูกแววหนีขึ้นค่อนหลังแล้ว
เอาละโอ้ยถ้าหนีขึ้นข้อหลังแบบนี้ โอ้ไม่มีปัญหาครับถ้าเราจะพลาดเร็วเกินไปก็อะไรอยู่เพราะขนาดนี้เรือทางด้านทีมล่องน้ำน้ำเงินของสจกมลนั้นไม่ไล่ไม่อะไรแล้วมันเหมือนว่าทางเราแค่ถึงเส้นชัยฉะนั้นเรือก็อย่างว่าแล้วครับพี่น้องครับน้องกะทิมันขาดอย่างนี้เราจะเอาอะไรกันนักหนาฉะนั้นพอหลวงพ่อเราก็มาเรื่อยๆเนียนๆครับต้องบินเฉียงก็ต้องบอกหลังคา
ถือว่าเที่ยวนี้ครับไม่มีปัญหาครับ แล้วก็เที่ยวแรกนั้นพรหลวงพ่อแววก็สามารถชนะได้เที่ยวนี้ ก็ไม่มีอะไรมาขวางกั้นในเที่ยวนี้ครับ
แล้วก็เป็นกันว่า นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่คณะกรรมการฝ่ายเทคนิคนั้น นะครับไม่ต้องหนักอกหนักใจครับให้ ล่องน้ำแดงครับ พรหลวงพ่อแววครับมาม่าชนะครับสองเที่ยว
ครับ
นะครับก็เข้าไปชิงรอนะครับรอระหว่างคู่ต่อไปครับ
ครับ
รอชิงอันดับหนึ่งกับชิงอันดับสามครับ
ครับ รอชิงหลวงพ่อแววนั้นขึ้นไปยืนรอชิงชนะเลิศประเภท30ขอหรือว่าก2แล้วเนาะ ชนะไป2เที่ยวแล้วครับรอคู่ระหว่างสิงห์กำลังเก้าและโฆษณากับป้านนาวาอีกคู่นี้ครับ
แบบนี้กันนะเนี่ยเราก็ประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เช้านะครับแต่บางทีก็มาซ้ำ
นะครับไม่เป็นไรครับไปขยับรถ
ครับ
นะครับไปงั้นก็เหลือประมาณ 2 อ๋อชนะมาหนึ่งเที่ยวแล้ว
นาวามาด้วยสิ ใช่
นะครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวกับสายน้ำใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เที่ยวนี้ถ้ากลับสายน้ำได้ถ้าทำได้ชนะได้ก็จะเป็นชิงชนะเลิศประเภทกสกับพรหลวงพ่อแววมาม่า
นะครับ โอ้เป็นอย่างนั้น
ใช่
ตามตารางการแข่งขันตามโผกันไปงั้นเลยนะ
ครับ
ส่วนในนามของ38ได้คู่38ได้รอบรองชนะเลิศประเภทกเนี่ย
ครับ
นะครับ30เช่นเดียวกันครับอัครมงคลกับพิจิตนาวานะครับผลก็เป็นยังไงครับ